สวัสดีครับพี่เนทนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมน้องๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมก็ปีนี้นะครับผมก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับผมน้องๆทุกท่านนะฮะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมรวยๆเฮงๆกันทุกๆคนเลยนะครับผมขอให้มีเพชรเติมกันเยอะๆนะครับผมสำหรับปีนี้นะฮะโอเคนะครับผมก็ว่ากันด้วยเรื่องเติมเพชรนะครับผมพี่เนทมีกิจกรรมหนึ่งมาแนะนำนะครับผมก็คือว่าเร็วๆนี้นะครับผมหรือว่าพรุ่งนี้แหละวันที่2มกราคมนะครับผมก็จะเป็นการกลับมาของกางเกงปีกนกแดงนั่นเองนะครับผมทุกคนครับก็ในส่วนของกางเกงปีกนกแดงนะครับผมนี่ฮะก็จะกลับมาในวันที่2มกราคม2565นั่นเองนะครับผมนี่ฮะทุกคนก็ดูกันได้เลยนะครับตรงนี้ครับ highlight item นะก็ วันที่31นะครับผมเป็นปืนลูกซองยาวที่กลับมาแล้วนะครับผมแล้วก็ วันที่1นะครับผมก็จะมีท่าทางนะครับผมเดี๋ยวพี่เนทพาไปดูนะฮะก็จะมีท่าทางรถด้วยนะครับผมในร้านค้านั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่เนทพาไปดูนะแล้วก็นี่ครับไฮไลท์เลยนะครับผมไฮไลท์เด็ดของปีนี้ปีใหม่นะครับผมนี่ฮะกางเกงแดงทุกคนครับผมปีกนกแดงที่น้องๆรอคอยนะครับผมอยากจะได้กันนักใช่ไหมนี่ครับกลับมาแล้วนะฮะในวันที่2มกราคมก็เดี๋ยวนะครับผมคลิปนี้พี่เนทก็จะมาสอนเติมเพชรแบบคุ้มๆกันด้วยนะฮะช่วงนี้นะครับผมมีกิจกรรมทางด้านของ Shopee Pay แล้วก็ ที่ X กับ Free Fire นั่นเองนะครับผมทุกคนครับก็สำหรับกิจกรรมที่พี่เนทพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนี่ฮะทุกคนก็ต้องเข้ามาที่หน้าเติมเกมก่อนนะครับผมนี่ฮะเว็บเติมเกมตรงนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะว่าเติมเกมแล้วก็ คลิกเข้าไปที่ID ผู้เล่นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ UID ของเราไปเลยนะครับใส่เสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะล็อกอินเข้ามาหน้านี้นะครับล็อกอินเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นอะไรไหม นี่ครับ เห็นไหมโบนัสนะครับผมนี่ครับ10 บาทนี่ก็จะ ได้โบนัส9เพชรนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเติมเยอะๆนะครับผมเติม500เพชรหรือว่า300เพชรเนี่ย1,000เพชรตรงนี้นะครับผมเห็นไหมมันจะบวกเยอะนะทุกคนบวกโบนัสเยอะมากนะครับผมก็ใครที่เติมผ่าน Shopee Pay นะครับผมรับไปเลยนะครับโบนัสตามนี้เลยนะก็คือเติม 1,000 เนี่ยเอาง่ายๆเลยถ้าเราเติม 1,000 นะครับผมเราก็จะได้รับนะครับผมโบนัส1,682 เพชรนั่นเองนะครับผมก็คือแพ็คนี้ตกแล้วก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าเพชรนะทุกคนก็สำหรับน้องๆคนไหนที่มี Shopee Pay นะครับผมก็มาเติมตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าในรอบนี้นะครับผมตรง Garena บัตร Garena ไม่ได้เข้าร่วมนะครับผมเข้าร่วมเฉพาะแค่นี่ครับShopeePay เท่านั้นแล้วก็เราสามารถเติม1 UID ได้แค่1ครั้งเท่านั้นนะครับผมทุกคนครับก็ ใครที่อยากจะเติมนะครับผมไม่มี ShopeePay ก็บอกพี่เนทได้นะครับ C4 Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมเงินมือถือทุกระบบและเกมสุ่มของรางวัลมากมาย พร้อมระบบเติมเงินสะดวกปลอดภัยทันใจรวดเร็วต้อง C4 Shop นะครับผมก็คือใครที่แบบมีเงิน True Money Wallet นะครับผมโอน Wallet มาให้พี่เนทก็ได้นะครับผมแต่ว่าพี่เนทบวกเพิ่มนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เนทต้องโอนนะครับผมจาก True Money Wallet เข้าธนาคารอีกทีหนึ่งนะครับผมพี่เนทบวกเพิ่มแพ็คละ5 บาท 10 บาทก็พอนะครับผมก็ใครที่มี เงินอยู่ใน Wallet ก็ลองทักมาหาพี่เนทก็ได้นะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเติมนะครับผมหรือว่าคนที่บ้านใครที่ใช้ ShopeePay นะครับผมก็ขอให้พี่ให้น้องให้เพื่อนให้พ่อให้แม่เราเติมให้ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการหาเพชรนะครับผมเพื่อสุ่มนี่ครับ กางเกงปีกนกแดงนั่นเองนะครับผมที่จะมาในคืนวันนี้แล้วนะครับผมทุกคนครับโอเคนะครับผมก็กลับเข้ามาที่ตัวเกมนะครับผมพี่ได้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มาแนะนำวิธีการเติมเพชรเพื่อกางเกงปีกนกมันจะมาใช่ไหมก็หาเพชรเพื่อไปสุ่มกางเกงปีกนกแดงนั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะมาในวันที่ 2 มกราคมนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของในร้านค้านะครับผมอย่างที่พี่เนทบอกนะฮะนี่ครับผมทุกคนครับผมสำหรับกิจกรรมลดแรงรับปีใหม่ครับ2วันเท่านั้นนะฮะนี่ครับโอ้โหก็สำหรับท่าทางนะครับผมที่ขายอยู่399เพชรเนี่ยก็จะถูกลดลง 75% เหลือ99เพชรเท่านั้นนะครับผมและ สำหรับท่าทางไหนที่มันมีราคานะครับผม599เพชรนะครับผมก็จะถูกลดลงนะครับผม75% ก็จะเหลือ149เพชรนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ช่วงนี้นะครับผมใครที่ล็อกอินนะทุกคนรับเยติด้วยนะครับผม รับเยตินะฮะนี่ครับ รับกันแล้วหรือยังนี่ก็อย่าลืมเข้ามาล็อกอินแล้วก็มารับกันด้วยนะครับผมวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะฮะวันที่1วันเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะเติมเพชรนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมทักมาหาพี่เนทก็ได้นะครับผมลองทักกันเข้ามาดูก่อนนะฮะใครที่ไม่มี ShopeePay หรือว่ามีเงินอยู่ใน Wallet อยู่แล้วนะครับผมก็ทักมาหาพี่เนททางแฟนเพจใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับผมใครที่มีเงินอยู่ใน Wallet นะครับผมก็ลองนะครับผมลองทักมาหาก่อนแล้วกันนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวพี่เนทก็จะเติมผ่านนะครับผม ShopeePay ให้พวกเราเองนะครับผมพอดีว่าพี่เนทมีแอป ShopeePay นะครับน้องๆก็แค่โอนเงินมาให้พี่เนทนะครับผมก็บวกคนละ5 บาท 10 บาทก็ว่ากันไปนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเติมนะตรงนี้นะครับผมขอย้ำอีกทีนึงนะครับเติม1 ID ได้1ครั้งเท่านั้นนะครับผมต่อ1ขั้นนะก็คือ10 บาทได้ครั้งหนึ่งนะครับผม20 บาทครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ 90 บาทครั้งหนึ่ง500 ครั้งหนึ่ง1,000 ครั้งหนึ่งนะครับผมเท่านั้นนะฮะก็ใครที่มีเงินเยอะนะครับผมพี่เน้นแนะนำให้เติมแบบ300 500 บาทไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครที่อยากจะเติมนะครับผมก็ทักมาได้นะฮะก็สำหรับช่วงนี้นะครับผมปีใหม่แล้วนะครับผมแน่นอนฮะวันที่ 1 ก็ต้องมีสิทธิ์ขั้นสูงใหม่เข้ามานะครับผมทุกคนครับนี่ครับพี่เนสยังไม่ได้ไปปลดล็อกเลยนะครับผมนี่ฮะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับผมนี่ฮะสิทธิ์ขั้นสูงใหม่ในเดือนมกราคม 2565 นี้นะครับผมก็จะมีไอเทมนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมในสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ที่พี่เนสชอบก็คืออะไรรู้ไหมนี่ครับทุกคนดูนะ ดูนะนี่ตัวนี้เลยนะครับผมพี่เนสชอบมากนะก็คือ Airboard นั่นเองนะครับผมโคตรเท่นะครับผม Airboard ตัวนี้นะฮะใครที่พลาดนะครับผม pre-order ไปก็นะครับผมนี่ครับอยู่ในร้านค้าแล้วเนาะ ก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยแล้วกันนะครับผมและอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือนี่ครับผมแฟชั่นคู่หูน้องเยตินั่นเองนะครับผมนี่น่ารักจังเลยนี่น่ารักไหม น่ารักจังเลย <laughs> มันอยู่ตาบุตาบิจังวะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่อยากจะเติมเพชรก็นะครับลองทักมานะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมไปได้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ